รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บัวสวรรค์รุ่น ห้าสิบ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้ง สิบสอง คณะ จำนวนกว่า หกพัน คน ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมราชมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี สำหรับกิจกรรมในการปฐมนิเทศประกอบด้วย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมหมายผิวสะอาด เป็นประธานพิธีเปิดงาน พร้อมผู้บริหารและคณบดีคณะต่างๆ ร่วมต้อนรับนักศึกษาใหม่ การให้ความรู้และการใช้ชีวิตในรั้วมทรธัญบุรี โดยหน่วยงานต่างๆภายในมหาวิทยาลัย กิจกรรม Show and Share อาร์ เอ็ม ยู ที ที Alumni แบ่งปันประสบการณ์ผ่านการเล่าเรื่องจากรุ่นพี่ศิษย์เก่าของมทรธัญบุรี กิจกรรมสัมพันธ์บันเทิง เล่นเกมตอบคำถามโดยชมรมสันทนาการ ขบวนอัญเชิญตรามหาวิทยาลัย ธงมหาวิทยาลัย ธงประจำคณะ พิธีบายศรีสู่ขวัญต้อนรับนักศึกษาใหม่ บายศรีสู่ขวัญฉุยฉายสู่ขวัญธัญบุรี ตัวแทนนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง กล่าวนำนักศึกษาบัวสวรรค์รุ่น ห้าสิบ เข้าสู่การมอบตัวเป็นศิษย์ และกิจกรรมการผูกข้อมืออวยพรจากคณาจารย์ ผู้ที่สนใจสามารถติดตามภาพบรรยากาศกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ที่ เฟซบุ๊ก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี